ความรู้สึกที่ได้มีโอกาสร่วมทำ ดอกไม้จันทน์ให้กับในหลวงรัชกาลที่9นะคะหนูรู้สึกว่า เป็นเกียรติเพราะว่า คือโอกาสแบบนี้เราเป็นคนสามัญชนธรรมดาค่ะเราเป็น แค่คนเล็กคนน้อยแต่ มีโอกาสได้ทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเราอะไรเงี้ยหนูว่าเชื่อได้ว่าทุกคนเองก็คงมีความปลื้มปิติคือหนูรู้สึกว่า ท่านเป็นกษัตริย์ที่ใกล้ชิดประชาชนเพราะฉะนั้น เป็นโอกาสที่ดีถือว่าเป็นโชคที่ดีที่เรามีพระมหากษัตริย์แบบนี้นะคะแล้วก็ เราเองก็ คือถ้าจะให้ทำอะไรมากๆคือทำสิ่งที่มากมายหนูว่าเราเองบางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ค่ะการทำดอกไม้จันทน์ คือถึงว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันมันก็ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้นะคะค่ะสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำดอกไม้จันทน์นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ สานต่อปณิธานนะคะของท่านสิ่งไหนที่ท่านสอนไว้หรือสิ่งไหนที่ท่านเคยบอกไว้เราก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ